เป็นแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยลูก
Cách vô tận vô biên.
อะไรๆก็ ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันเล
Cái gì không thuộc không hay không không.
ย ไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกัน
Đi theo cách vô tận vô biên cùng nhau.
Everything beyond, beyond,
Mọi thứ vượt ngoài, vượt ngoài,
beyond.
vượt ngoài.
เป็นแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณกันเรื
Và theo cách vô tận vô biên đi liên tục.
่อยๆ มันจะได้เลยตัวเลยไปลูกไม่มัวแต่แค่
Sẽ vượt ngoài
นี้แค่นั้นแค่อะไรก็คาอยู่ต้องแค่เหมือนเดิมอีก อะไรๆก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณกันเรื่อย
Cái gì cũng hãy vô tận vô
ๆไม่มีขอบเขตกันเรื่อยๆ
không có giới hạn,
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไป
xóa đi dấu vết.
เลยแค่นี้เลยแค่นั้น ไปมัวแต่แค่มันก็มีแต่ไม่นอกเหนือลิมิตสักที
Ngoài giới hạn này, vượt ngoài giới hạn, không vượt ngoài ranh giới này.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn,
นอกเหนือคำว่าอิสระหรือไม่ อิสระ
vượt ngoài cái từ gọi là tự do,
นอก เหนือคำว่าเสรีหรือไม่เสรี
vượt ngoài cái từ gọi là độc lập không độc lập.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Thứ mà không có giới hạn,
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
không có ngay cả không có,
ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
không thuộc có hay không có.
ี อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่กัน เรื่
Cái gì cũng thấy không thuộc không hay không không đi liên tục.
อยๆก็จะเริ่มไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปตามนั้นแหละ
Nó sẽ tự bắt đầu vô tận vô biên theo thế.
โลกไม่มี ขอบเขตไปตามนั้น เลย
Nó sẽ tự không có giới hạn theo thế.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเหมือนเดิม
Vẫn vô tận vô biên như cũ.
อะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเหมือนเดิม ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันเหมือนเดิม
Vẫn vô tận vô biên.
อนุภาพก็จะตามนั้นไปเอง
Anuphav nó sẽ tự theo như thế.
ที่ไร้ร่องรอยอยู่แล้ว ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีอยู่
Đã vắng dấu vết rồi,
แล้วเนี่ยมัน
và đã không có cả có cả không có rồi,
ก็จะได้ ไร้ร่องรอยล้างกันไปตามนั้น
thì vắng dấu vết thừa đi theo thế,
เองกันแบบไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณตามนั้นเอ ง
theo cách vô tận vô biên theo thế.
ไอ้ที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดกันอยู่ แล้วเนี่ย
Mà không dính cả dính cả không dính rồi
ก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอ
thì vô tận vô biên cùng nhau mọi
ย่า ง ตามนั้นเลยลูกมหาก รุณา
theo thế luôn con đại từ
ไอ้ที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แล้วนี่ก็
mà đã không lấy cả lấy cả không lấy rồi,
ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปด้วยกันเลย
thấy vô tận vô biên cùng với nhau luôn
ลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi thứ.
ก็ ไร้ร่องรอยล้างกันไปตาม นั้นเลยลูกนะ
Vắng dấu vết nó sẽ tự thừa theo thế.
ไอ้สิ่งที่ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ ไม่อยู่แล้ว
Thứ mà không thuộc không hay không không rồi
นี่ก็เหมือนกันลูก ก็ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปตามนั้นเลยลูกนะ
thấy vô tận vô biên
ทุกอย่าง
theo thế luôn con mọi thứ.
แล้วกรรมเวรใดก็ตามที กรรมหยาบกรรมปาน
Và rồi bất cứ nghiệp gì làm
กลางกรรมละเอียดกรรมปานีตกรรม
thô tháo nghiệp
นิดกรรมหน่อยกรรมหลายกรรมอะไรก็ตามนะ
vi tế tế đều nghiệp
โลกธาตุสังสารวัฏลูกทุก สิ่งอย่างอโหส
ở trong thế gian mọi
ิ อโหสิ อโหสิ ชาติบ้านเมืองทั้งวันแคว้นดินแด น
Mọi miền đất lãnh thổ,
ทุกๆพื้นที่ทุกๆสถานที่ใน โลกธาตุสังสารวัฏนี้
mọi nơi chốn ở trong cái luân hồi này,
ไม่ว่าจะบนดิน ใต้ดินไม่ว่าจะบนน้ำใต้น้ำ
cho dù là dưới lòng đất trên mặt đất,
ไม่ว่าจะใน
dưới nước trên mặt nước, hay là trong không trung, hay là khoảng trống trong không khí,
อากาศหรือช่องว่างใน อากาศทุกสิ่งทุก อย่าง พร้อมกันไป
mọi thứ đồng thời cùng nhau.
อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือ ไม่ไม่เหมือน
Cái gì cũng hãy không thuộc không hay không không, đồng thời cùng nhau.
กันไป ไม่ใช่การคอยติดไม่ใช่ การคอยหลุด
Không phải sự bố thí, không phải sự bố thác, giống như nhau.
เหมือนกันไป ละลายทั้งส่วนตัวละลายทั้งส่วนรวม ล้างทั้งส่วนตัว
Tan rã cả riêng, tan rã cả chung.
ล้างทั้งส่วนรวม สลายทั้งส่วนตัวสลาย
Giải thể cả riêng, giải thể cả chung.
ทั้งส่วนรวม ลูก อย่าให้มันเหลือทั้งส่วนตัว อย่าให้มันเหลือทั้ง
Đừng để nó còn riêng,
ส่วนรวม
đừng để nó còn chung.
จึงเรียกว่าไร้ร่องรอยล้า
Mà gọi là vắng dấu vết rửa.
ง ไอ้สิ่งที่ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ ไหม้อยู่แล้วเนี่ย
Thứ mà không thuộc là không hay không không rồi
ก็ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปด้วยกัน
thì hãy vô tận vô biên cùng với nhau luôn mọi thứ.
เลยลูกทุกอย่าง มันจะได้ดับล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกัน
Đi dập tắt rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
ไป เต็มที่หน่อย
Hãy tuyệt đối
อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ ไหม้เต็มที่หน่อย
cái gì cũng hãy không thuộc không hay không không, hãy tuyệt đối vào, tuyệt đối vào.
เต็มที่หน่อย อย่า มัวแต่อ่อนแออะไร
Dám ảnh yếu ớt cái gì?
หมดเฉดหน่อยเด็ดขาด หน่อย
Hãy tuyệt đối dứt khoát.
ที่ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ อยู่แล้วนี่ก็ไม่มี
Mà không chặt là không hay không không được.
ที่สุดไม่มีประมาณไปเลยลูกไม่
Hãy vô tận vô biên luôn.
ต้องไปลังเลอะไรไม่ต้องไปมัว เก๊กมัวกัก
Không cần phải đi cái gì
บารมีอะไร
không cần phải cái gì gì
ไปดิไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên luôn.
มันจะได้ดับล้างไปแบบ ไม่มีที่สุด
Như thế thì dập tắt rửa theo cách vô tận vô biên giống nhau.
ไม่มีประมาณ เช่นเดียวกัน จะได้นอกเหนือกายนอกเหนือ จิตเป็น
Như thế thì vượt ngoài thân, vượt ngoài tâm,
นอก เหนือตัวนอกเหนือเป็น
vượt ngoài cái vượt ngoài được.
เต็มที่หน่อย
Hãy tuyệt đối vào.
อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ ไหม้เต็มที่
Cái gì cái gì thì cũng không thuộc không hay không không tuyệt đối.
หน่อยมันก็เลยไม่ เหลือทั้งไหม้ไม่เหลือทั้งไม่ ไหม้
Không còn cả không, không còn cả không không.
มันก็ จะกลายเป็นไร้ร่อง รอยล้างกันไป
Nó sẽ trở thành vắng dấu vết rửa đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เรื่อยๆมันจะได้
Vô tận vô biên đi liên tục.
ละลายมันจะ ได้สลาย
Như thế thì tan rã, như thế thì giải thể cái ảo tưởng giới hạn.
ที่มันหลงแค่ นี้หลงแค่ นั้น หลงอยู่แค่อะไรนั่นแหละ
Ảo tưởng giới hạn là cái gì?
หลงคาหลง แค่หลงแค่หลงคา
Ảo tưởng vướng mắc, ảo tưởng giới hạn, ảo tưởng vướng mắc, ảo tưởng giới hạn.
เลย มันจะได้สลายไป
Như thế thì giải thể đi.
เต็มที่หน่อย ลูก
Hãy tuyệt đối vào.
อย่ามัวแต่อ้อยอิง อะไร
Không ám ảnh yếu ớt với cái gì.
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพลังแห่งการดับ ล้างร่วมกัน
Rồi nó sẽ trở thành sức mạnh của sự dập tắt rửa đồng thời.
ไปทุกสิ่งอย่าง ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด ไปด้วยกันเลย
Không thuộc cả thuộc cả không thuộc.